ย้อนฟังคำตอบเบลล่าท้าเวียร์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ออกมาประกาศแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ทำเอาบรรดาแฟนคลับของพระเอกหนุ่มซุปตาร์ เวียร์ ศุกลวัฒน์เซอร์ไพรส์กันเป็นอย่างมาก ท่ามกลางการแสดงความยินดีมากมาย โดยเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม หนุ่มเวียร์ได้โพสต์ภาพสวมแหวนหมั้น พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า เคยทำแต่ในหนังในละคร ในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกกำลังใจ และแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ขอบคุณ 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 ทุกๆคนนะครับ อ้าว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action ล่าสุดมีชาวเน็ตไปย้อนคลิปสัมภาษณ์สิ่งที่เบลล่าพูดเมื่อเวียร์ขอแต่งงาน ซึ่งหนุ่มเวียร์ก็ได้พูดว่าปัจจุบันก็มีความสุข และรู้ว่าเบลล่ายังสนุกกับการทำงานอยู่ คู่เราให้เวลากันและกันอีกนานไหม ไม่ได้คิดเลย ผมเดาว่าน้องคงอยากที่จะทำให้ทุกอย่างดูสบายก่อน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่น้องต้องดูแล ผมก็เลยไม่ได้คุย และคิดว่าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ซึ่งเบลล่าได้แซวว่าลองไหมลองลองดูไหม หัวเราะอาจจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนคนอื่น เวียกล่าวต่อเล่นอะไรเนี่ย หัวเราะ